ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็รอรถมานะครับ ตอนนี้ก็ รถกำลังมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับเป็น โคมัสุ PC 200 CE นะครับ มาจากศูนย์ชลบุรีนะครับวันนี้ นะครับคันใหม่สวยเลยนะครับ ตัวใหม่รุ่น 4 สูบนะครับ มาแล้วมาแล้ว นะครับสำหรับวันนี้ ก็ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไร นะครับ เดี๋ยวรอชมได้เลย นะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้า โคมัสุนะครับ PC 200 รุ่น 10 MO นะครับ หรือ CE นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ นะครับ ได้มาลง สัมผัสหน้างานแล้วนะครับ เดี๋ยวมารอดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ป้ายแดงแกะกล่องสดๆร้อนๆเลยครับ ส่งตรงจาก ศูนย์มาเลยนะครับ มาที่นี่เลยครับ ก็มารอดูกันนะครับ สวยสดงดงามจริงๆนะครับวันนี้ โคมัสุ PC 200 รุ่น 10 CE 4 สูบนะครับ มาแล้วมาแล้ว รอดูกันนะครับ สตาร์ทแรก แม่เสียงเครื่อง นุ่มนวลดีจริงๆครับ โอ้โจโจโจ เสียงเครื่องค่อนข้างนิ่มนะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าเสียงเขา เพราะนะครับนะไม่ค่อยกระโชกโฮกฮากเหมือนเจ้า ตอนที่เป็นเครื่อง6สูบนะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปรอดูกันต่อครับ นี่นะครับเราก็ กำลังรอ ส่งมอบรถกับศูนย์กันแล้วนะครับ วันนี้ ค่ำมืดดึกเดือนแต่ฟ้าสวยครับเนี่ยครับ เราได้เห็น กัน เป็นๆแล้วนะครับกับ เจ้า PC 200 CE นะครับ ในที่ผมบอกว่าเป็นไฟ LED นะครับ ก็นี่ครับเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม อันนี้ให้เป็นคลิปต่อท้ายให้นะครับ เป็นคลิป EP พิเศษให้นะครับ ค่ำมืดกันเลยนะครับวันนี้ เป็นไงครับพอฟังอย่างนี้ รอบเดินเบาเสียงเครื่องเงียบมากนะครับ ครับเดี๋ยวดูภาพมุมกว้างกันนะครับ นี่รอบเดินเบานะครับ เดินขึ้นเทรลเลอร์แบบเบาแบบเบาสุดๆเลยครับ น่าจะปรับคันเร่งมิลเลยครับ ไม่ใช่ max อะครับ ดูนะครับความอลังการของเขา กลับบ้านแล้ว มีโอกาส ใหม่นะครับ วันหน้าฟ้าใหม่ก็ คงจะได้พบเจอกันอีกนะครับ กลับบ้านแล้วนะครับ PC 200 CE กลับเข้าสู่ศูนย์บริการนะครับ หลังจากที่ อยู่กับผมเป็นเวลา 6 วันนะครับ ก็ต้องบอกว่า ประทับใจกับการใช้งานมากๆนะครับ แล้วก็ ประหยัดน้ำมัน ก็ประหยัดเลยทีเดียวแหละครับ เนี่ยแหละครับท่านผู้ชม ใครกลัวว่าจะไม่ได้ดูวิวตอนกลางคืนนะครับ ว่าไฟ LED จะเป็นยังไง ก็วันนี้ครับ ส่งรถกันเกือบทุ่มนึงนะครับ เจ้าโคมัสุ PC 200 CE ตัวนี้นะครับ มีแถม EP พิเศษให้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ